ธรรมจักรธรรมกึ่งพุทธกาลบทที่ 3 ในเย็นของวันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2566 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาเป็นที่พึ่ง แสดงธรรมให้ลูกได้ฟัง ในเรื่องของศีลข้อที่สอง คือการ ได้เว้น ลักทรัพย์ หรือขโมยเอาของผู้อื่น มาเป็นของตนเอง การผิดศีลในข้อที่สองนั้น มีโทษอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเรานี้ ได้ทำผิดพลาด ในศีลข้อนี้ แล้วจะมีคุณ อย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเรา ไม่ทำผิดศีล ในเรื่องของศีลข้อที่สอง ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย ธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง เพื่อน้อมไปเผยแผ่ บอกต่อแก่จิตดวงอื่น ให้เขาทั้งหลายได้เข้าใจ ได้เห็นแจ้งในการทำผิด และการทำดี ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย คนเรานั้น ไม่รู้เหตุไม่รู้ผลจึงทำผิดพลาดไป ถ้าได้รับการชี้ทางบอกทาง ให้ได้รู้ได้เห็น และเข้าใจตามความเป็นจริง เขาก็จะมีความเห็นที่ถูก เมื่อเขามีความเห็นที่ถูกแล้ว เขาก็จะทำ ในสิ่งที่ถูก พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ยก็ดีแล้วล่ะ ลูกจงตั้งใจน้อมธรรมเหล่านี้ ลงสู่โลกประกาศบอกต่อ เผยแผ่แก่จิตทั้งหลาย ให้ได้รู้ตื่นเข้าใจ ในเรื่องของการรักษาศีลข้อที่สอง ซึ่งเป็นข้อห้าม ที่เราตถาคตได้บัญญัติเอาไว้ ถ้าหากว่าบุคคลผู้ใดปรารถนามีความสุข ปรารถนาพ้นจากความทุกข์ ก็จะต้อง ไม่ผิดศีลผิดธรรมไม่ทำในสิ่ง ที่ไม่ดี ที่นอกขอบเขตแห่งศีล ที่ได้วางเอาไว้ให้ดำเนินตาม คือการรักษาศีลเหล่านั้น ข้อห้ามเหล่านั้น ไม่ละเมิดไม่ทำ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงพิจารณาธรรม ทั้ง9ประการนี้ให้เข้าใจ เมื่อลูกเข้าใจแล้ว ก็จะสามารถนำไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง ดวงจิตทั้งหลาย ก็จะเข้าใจลูก ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้เถิดว่าการทำผิดศีลข้อที่สอง คือการลักเล็กขโมยน้อยก็ดี ลักมากขโมยมากก็ดี การลักขโมยเหล่านั้น เป็นเหตุที่จะทำให้ตนนั้นตกต่ำ และตกต่ำไปจนถึง นรกอเวจีด้วยซ้ำไป บุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ชอบทำผิดศีลข้อนี้บ่อยๆบุคคลผู้ใดก็ตาม ที่ได้ทำกรรมคือการลักขโมยเอาของผู้อื่น มาเป็นของตนเองนั้น เมื่อครั้งตายไป เขาจะมีนรกเป็นที่ไป เขาจะไม่พ้นนรกแน่นอนลูก เพียงแต่ โทษนั้นก็จะหนักเบาตามเหตุที่ทำมากหรือน้อย แต่อย่างไรก็ตาม บุคคลผู้ ลักขโมยเอาของผู้อื่นหยิบฉวยเอาของผู้อื่น ย่อมจะต้อง ตกสู่นรกอเวจี พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นถ้าหากว่าเราผิดศีลข้อนี้ ย่อมแน่นอนว่าเราจะต้อง ตกนรกแน่นอน ต้องไปชดใช้กรรมในนรก บุคคลผู้กระทำผิดในศีลข้อนี้ แล้วชดใช้กรรมอยู่ในนรกนั้น มีอยู่เต็มนรก มีอยู่มากมายเลยทีเดียว และพวกเขาก็ทุกข์ก็ทรมานกันมาก ฉะนั้นลูกเอ๋ย ลูกทั้งหลายผู้ปรารถนาจะให้ชีวิตของตนดี ปรารถนาจะให้ชีวิตของตนมีความสุข จึงควรเว้นจากการลักทรัพย์ซะ ชีวิตของลูกจะได้ไม่ตกต่ำ ไม่ตกไปสู่นรกชดใช้เวรกรรม ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงกันอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อกระทำผิดศีลข้อที่สอง คือการลักขโมยหยิบฉวยเอาของผู้อื่น มาเป็นของตนเอง บุคคลทั้งหลายเหล่านี้ ย่อมจะมีชีวิตที่ตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น เขานั้นจะเป็นบุคคลผู้ที่ หายาก แสวงหาก็ได้มาด้วยความทุกข์ยากลำบาก ได้มาก็ครอบครองไว้ไม่ได้ เขาจะอยู่ด้วยความทุกข์ยากลำบากขาดแคลน ไม่มีกินไม่มีใช้ ต้องคอย ทำในสิ่งที่ไม่ดีเพื่อให้ได้กินได้ใช้ แล้วชีวิตก็ตกต่ำไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้ จะใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุข ชีวิตทำมาหากินไม่ขึ้น มีแต่ความทุกข์มีแต่ความตกต่ำ เกิดขึ้นแก่จิตดวงนั้น แก่บุคคลผู้นั้นลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง อย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ที่ทำผิดศีลในข้อที่สอง คือการลักทรัพย์นั้น เขาย่อม เป็นบุคคลผู้ที่ ไม่มีทรัพย์สินเข้าของที่เป็นของตน ถึงแม้ว่าจะมีจะได้มา ก็จะร้อนจนจะต้องมีเหตุ ให้ต้องสูญเสียทรัพย์สินเหล่านั้นไป ชีวิตของเขาก็จะมีแต่เรื่อง ให้เสียทรัพย์อยู่ร่ำไป และไม่ใช่เพียงแค่ชาติปัจจุบัน ชาติหน้า ชาติโน้น ก็ยังต้องเกิดมา สูญเสียทรัพย์อยู่เรื่อยไป คือหมายความว่า ในชาติปัจจุบันก็ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มี สิ่งที่ตนนั้นจะได้มาครอบครองเป็นสมบัติไว้ จะมีแต่เรื่องเสียเงิน ชีวิตจะเจอแต่ความหายนะ เจอแต่สิ่งไม่ดีลูก พอตายไปก็ต้องไปชดใช้วิบากกรรม เมื่อชดใช้วิบากกรรมในนรกเสร็จแล้ว กลับมาเกิด ก็จะเกิดในครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบากยากจนขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง ทำสิ่งใดได้มา เผลอแป๊บเดียวก็จะหมดไปเก็บออมไม่ได้ จะมีแต่เรื่องเสียเงิน จะมีแต่คน ที่เขาทรยศหักหลัง หลอกล่อ เอาเงินเอาทองที่เรามีอยู่ไปให้หมด จะมีแต่เรื่องเสียเงิน บุคคลผู้นั้นย่อมจะทุกข์ยากลำบาก ไปหลายภพหลายชาติ ขาดแคลนสมบัติยากจน เข็ญใจ หากินหาอยู่ยาก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย แล้วก็จะคอยมีเหตุ ให้เสียทรัพย์ก้อน จะคอยมีเหตุ ให้เขานั้น จะมีแต่เรื่องเสียเงิน เสียทอง เสียของอันเป็นที่รัก อย่างนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณา อย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้กระทำผิดศีลในข้อที่สอง คือการลักทรัพย์นั้น เขานั้นจะใช้ชีวิตอย่างรุ่มร้อนเร่าร้อน มีแต่ปัญหามีแต่ความวุ่นวาย ชีวิตของเขาจะไม่เป็นสุข เมื่อคิดอยากจะได้ของคนอื่นก็เร่าร้อน ต้องคอยคิดแต่เรื่องไม่ดีวางแผนแต่เรื่องไม่ดี เมื่อครั้ง ทำความชั่วสำเร็จด้วยการไปลักขโมยเอาของคนอื่นมา เมื่อครั้งได้มาแล้ว ถึงแม้จะรู้สึกดีใจแต่ ความดีใจนั้นก็แอบแฝงไปด้วยความเดือดร้อน แอบแฝงไปด้วยความรุ่มร้อนเร่าร้อนอยู่ในนั้น ได้มาก็ได้อย่างร้อนๆ ไม่มีความสุขอะไร ไม่มีอะไร ที่ตนนั้นจะภาคภูมิใจหรือมีความสุขอย่างแท้จริงเกิดขึ้นในนั้นเลย แล้วก็ต้องคอยกลัวคอยหวาดระแวง กลัวว่าคนอื่นเขาจะรู้เขาจะเห็นเขาจะจับได้ เมื่อครั้งกฎแห่งกรรมส่งผลมา ก็จะถูกจับได้ ต้องติดคุกติดตาราง ก็กลายเป็น คนที่ไม่มีใครเขา ไว้ใจไม่มีใครเชื่อถือ ทำให้บุคคลผู้นั้น กลายเป็นโจรกลายเป็นบุคคลผู้ที่ ไม่สามารถที่จะได้รับการไว้วางใจในสังคม หมดอนาคต ชีวิตไม่มีอะไรดี เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นลูกเอ๋ย การลักทรัพย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดี และยังมีผลมีโทษอีกมากมาย ที่เราตถาคต ไม่ได้กล่าวให้หมดในธรรมนี้ได้ซ้ำไป นำมาเฉพาะ สิ่งที่เป็นเหตุหลักๆที่จะทำให้เกิดความเดือดร้อน4ประการให้ได้พิจารณา ถ้าหากว่าทำผิดศีลข้อนี้แล้วจะต้องเจอกับอะไร เพื่อให้ลูกทั้งหลายควรระมัดระวัง แล้วอย่าทำลูก ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกทั้งหลายจงมาพิจารณาถึงคุณ ที่ถ้าหากว่าเรานี้ เว้นจากการลักทรัพย์ มีศีลประจำใจประจำกาย เรารู้อยู่แล้วว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ผิดศีล ที่จะทำให้เรานี้ บกพร่อง ในการควบคุมตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีล สิ่งนั้นย่อมไม่ดี และลูกก็รักษาศีลอย่างตั้งมั่นตั้งใจ อย่างเป็นชีวิตจิตใจ ไม่อยากได้ของใครที่ไม่ใช่ของเรา ปรารถนาจะได้สิ่งใดก็หาเอาเอง ไม่หยิบไม่ฉวยเอาของคนอื่น ถ้าหากว่าลูก รักษาศีลได้เช่นนี้ ก็ย่อมจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นสิ่งที่ดี ทำให้ลูกมีก่อแก้ว เป็นกำบัง มี กำแพงแห่งศีลคุ้มครองรักษา ทำให้ลูกไม่ตกระกำลำบาก ตายไปก็ไม่ตกนรกอเวจี พ้นจากนรกแน่นอน ย่อมมีชีวิตที่ เจริญและเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นที่รัก ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่ไว้วางใจของผู้คนในสังคม ต่อไปทำในประการที่6ถ้าหากว่าลูกนั้น รักษาศีลข้อที่2คือ ไม่รักทรัพย์แล้ว กรอบของศีลก็จะปกป้องลูก และจะทำให้ลูกนั้น มีชีวิตที่ดี ที่เจริญรุ่งเรือง ลูกจะทำสิ่งใด ก็จะประสบความสำเร็จ มีแต่ความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป หากินหาอยู่ง่าย ไม่ลำบากกับชีวิต ชีวิตมีความสุขมีความสงบ มีความภาคภูมิใจในตนเอง เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่7เมื่อลูกรักษาศีล อยู่ในกรอบของคุณงามความดีไม่ทำผิดศีลคือการลักทรัพย์ ลูกนั้นย่อมจะเป็นบุคคล ผู้ที่สามารถ เก็บออมเงินทองมีทรัพย์สินมีสมบัติ เป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง เมื่อได้สมบัติเหล่านั้นมาแล้วจะไม่พลัดพรากจากสมบัติเหล่านั้นโดยง่ายดาย สมบัติสิ่งของเข้าของเหล่านั้นย่อมอยู่เพื่อค้ำเพื่อหนุนเพื่อเชิดชูลูก เพื่อให้ลูกนั้นได้กินได้อยู่อย่างสุขสบาย ด้วยทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้น จะไม่มีเหตุให้ลูกต้องเสียเงิน ที่ลูกนั้นจะต้อง เกิดความเดือดร้อนจนเสียเงินก้อน อย่างเช่น เสียเงินโดยไม่ใช่เหตุ ถูกผู้อื่นนั้น ลักขโมยไป ทำกระเป๋าสตางค์หาย อย่างนี้เป็นต้น จะไม่มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นแก่ลูก ลูกนั้นจะมีชีวิตที่มีความสุข และจะยังสามารถ นำเอาทรัพย์สินสมบัติที่มีเหล่านั้น มาสร้างคุณงามความดี ต่อยอดบุญให้แก่ตนได้ด้วย เพราะบุคคลผู้มีศีลย่อมเกิดความสงบ เกิดความสงบแล้วย่อมเกิดปัญญา ย่อมจะสามารถนำเอาสิ่งเหล่านั้น ไปสร้างไปทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ได้ เช่นนี้ละลูกเอ๋ย ต่อไป ทำในประการที่8ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้รักษาศีลข้อที่2คือการ ที่ประพฤติตนอยู่ในกรอบของการไม่ลักทรัพย์ ไม่หยิบฉวยเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนนั้น เขาย่อมมีชีวิตที่เป็นสุข ย่อมมีชีวิตที่สงบ ไม่มีปัญหาเดือดร้อนเข้ามาหาเขา เขานั้นย่อมอยู่แบบไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องเกรงกลัวใคร และไม่ต้องกลัวจะต้องติดคุกติดตาราง ไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำร้ายเขา จะทำอะไรกับเขาไม่มีศัตรูหมู่มาร ที่คิดร้ายทำลายเขา เขาย่อมมีชีวิตที่เป็นสุข เป็นที่รักของ พวกพ้องเป็นที่รักของ ญาติญาติเป็นที่รักของชุมชน ของสังคมโดยทั่วไป ไม่สร้างเหตุเดือดร้อนให้แก่ใคร ใครๆก็ไว้ใจ จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่9ลูกจงพิจารณาโดยรวมอย่างนี้เถิดว่าการรักษาศีลเป็นสิ่งที่สำคัญ ศีลคือกำแพงกั้น ระหว่างความดีกับความชั่ว ถ้าเราอยู่ในกรอบของศีล เราจะถูกปกป้องอยู่ด้านหลังกำแพงแห่งความดี ความชั่วทั้งหลายสิ่งไม่ดีทั้งหลาย จะไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเราได้ ถ้าหากว่าเราไม่รักษาศีล บกพร่องในศีลข้อใด ปัญหาวิบากกรรม สิ่งไม่ดีในเรื่องนั้นก็จะไหลเข้ามาหาเรา เราก็จะเจอแต่ความทุกข์ยากลำบาก และศีลแต่ละข้อ ก็คือการปกป้องความชั่วแต่ละอย่าง สิ่งไม่ดีแต่ละอย่างไม่ให้เข้ามาหาตน ฉะนั้นตนจึงควรดำรงไว้ ซึ่งการรักษาศีลลูกเอ๋ย จะได้ไม่ตกนรก จะได้หากินหาอยู่ได้ง่าย ไม่ตกต่ำ จะได้มีทรัพย์สิน มาคอยดูแลเจือจุนค้ำหนุนตน ทำให้ตนนั้น ได้ดำรงชีวิตอย่างผู้มีเกียรติ จะได้ไม่ต้อง เจอกับปัญหาและความเดือดร้อน ไม่ต้องกลัวใคร ไม่ต้อง มีศัตรูคิดร้ายทำลายเรา ลูกนั้นจะได้อยู่อย่างสุขสบาย เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกจงพิจารณา ธรรมทั้งหมดที่เราตถาคตได้กล่าวไปแล้วนี้ อย่างกระจ่างแจ้ง แล้วนำธรรมนี้ไปเผยแผ่บอกต่อแก่โลก แก่ดวงจิตทั้งหลาย ปลุกจิตทั้งหลายให้ตื่นรู้ ให้เข้าใจ ในเรื่องของการรักษาศีล ทั้งคุณและโทษ หากเราทำผิดศีลจะเกิดโทษอย่างไร หากเราอยู่ในกรอบของการ รักษาศีล เรานี้จะได้รับคุณอย่างไร เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเหตุผลของการที่ต้องรักษาศีล แล้วเขาทั้งหลายก็จะได้ มีเป้าหมายในการรักษาศีล จะได้เปลี่ยน ตนเองมา อยู่ในกรอบของความดีกัน บุญนี้จะรักษาเขา ให้เขานั้นได้ดีลูก บุคคลเมื่อมีศีลแล้ว ย่อมจะมีสมาธิ ย่อมจะเกิดปัญญา ย่อมจะเข้าใจในธรรม อนาคตของพวกเขา ย่อมจะได้ถึงซึ่งความหลุดพ้น เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าศีลข้อที่สองนั้นก็สำคัญมาก ที่เราต้องรักษาให้ได้ เพราะถ้าเกิดเราทำผิดศีลเราจะต้องตกนรกหลังจากตายไป เรานั้นจะทำมาหากินไม่ขึ้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่ และยังจะเป็นแบบนี้ไปอีกหลายภพชาติ เรานั้นจะไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีข้าวของ เก็บเงินทองไม่ได้ จะมีแต่เรื่องเสียเงิน จะมีแต่ของหาย จะต้องพลัดพรากจากสมบัติที่แสวงหามาได้ เราจะมีชีวิตที่เร่าร้อน กลัวคนนั้นกลัวคนนี้ หวาดระแวงมีศัตรู และอาจมีปัญหาเดือดร้อน ทำให้เราต้องติดคุก เรานั้นจึงควรที่จะรักษาศีล เพื่อให้เราจะได้ไม่ตกนรก จะได้ทำมาหากิน ได้คล่องชีวิตเจริญรุ่งเรือง จะได้มีสมบัติมาค้ำมาหนุน ให้เราได้ต่อยอดการสร้างบารมีด้วยมหาบารมีทานต่างๆ เรานี้จะได้อยู่อย่างเป็นสุข จะได้ไม่เจอกับปัญหาไม่มีศัตรู การรักษาศีลจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะรักษายิ่งนัก ไม่ควรมองข้ามในการรักษาศีลเลย หากเรารักษาศีลได้แล้ว เราย่อมจะมีชีวิตที่เป็นสุขสงบ มีสมาธิมีปัญญา เข้าใจในธรรม เราย่อมจะมีที่ไป คือที่ที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จนดีสูงสุด คือพระนิพพาน ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตานะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ